ไปแล้วนะมุก <laughs> มีการฝังระเบิดไว้นะนี่โอเคนะสวัสดีครับก็วันนี้ มามา ได้ได้ ก็มาดูกันต่อนะกับเจ้า ซูซูกิแล้วก็ D-Max บรรทุกปาล์มจะเป็นยังไงเดี๋ยวจะเรื่องรับชมกันได้เลยนะครับ มาเลย
โอ้ยมาก็มา เลยเลยเลย
ตรงตรงขวามา โชเฟอร์เนี่ย มีกระจกแล้วไม่ยอมมอง
ผมไม่ชอบจก
นะ
ก็จะเปิดประตูแล้วหันมองหลัง
ไม่ถนัดแน่เลยเอาตรงไหนก่อนพี่ กลางๆก็ได้นะ
ดูว่า ดูอะไรเลยดูลายก่อน
โอ้เป็นคลิปเป็นแปลงเดียวเนี่ยถ่ายโคตรหลายคลิปเลยนะตั้งแต่ฟอร์ดหนึ่งคลิปรีโวสองคลิปสามคลิปนะครับอีซูซูประมาณสองคลิปสามคลิปนั่นมีจิ๊บมาแจมอีกนะโอ้โห เยอะจริงๆแปลงนี้เต็มสิบพี่ให้เท่าไหร่ครับเนี่ย ให้ร้อยหนึ่งเลยไหม
ร้อยร้อยร้อยก็ได้ร้อยร้อยเต็มร้อยครับเต็มร้อย
โอ้โหนี่เขาเกี่ยวกันยังไงเนี่ยปาล์มเยอะเกินหรือเปล่าเนี่ย
ตรงนี้ก็ได้
นี่น่าจะพอนะ
อย่างนี้
โอ้โหตรงนี้ก็จะทำท่าแล้วพี่ผมมองว่า ยิงดิบยัง differential lock ยิงไปแล้วนะ
อ๋อ
อ๋อโอ้โหล้นซะละกัน
เป็นไงบ้างพี่
ขอห่อแป๊บ <coughs>
ของหวานของคาวเรามีพร้อมนะ
ของหวานของมันของข้าว มีพร้อมนะ
ไม่เอาของวันของมันไม่ไหว ไม่เอา
นี่ครับจิ๊บอยู่ฝั่งนู้นนะ นี่ซูมไม่ได้โคตรไกลกันเลยเดียวเดียว เห็นหมดนะเนี่ยว่าเขาทำอะไรอยู่นี่เขากำลังยก เยอะนะเยอะจริงๆแปลงนี้ เดินจนเข็ดมาแล้วเนี่ย
เดินอย่างเดียว เดินอย่างเดียว
เดินอย่างเดียวก็เข็ดหมดแล้วนี่ผมทั้งยกทั้ง เดินไม่เหนื่อยเลยเลย เต็มสิบนะพี่เขาให้ร้อยไปเลยนะแม่เจ้าล้นซะเหลือเกิน แปลงนี้เจ็ดตันใช่ไหมโจเฟอร์เอ้ยไม่ใช่เจ็ด เจ็ดไร่ ฮะ เจ็ดไร่ใช่ไหม เจ็ดไร่นี่ถ้าได้แปดตันนะแม่เจ้าทำลายสถิติอีกแล้วนะ มันไล่ความเยอะมาตลอดเลย
ไร่แปดตัน ไม่ว่าไร่นึงก็ตันกว่า
ตันนิดๆนะโอ้โห ไล่ละตันนิดๆแม่เจ้า ไอ้ยะ นี่สปอนเซอร์ปุ๋ยต้องมาแล้วนะบอกได้คำเดียวปุ๋ยใครเจ๋งเนี่ยมาเลยนะนะดูที่ว่า สู้กับเราได้หรือเปล่า นะพี่นะ
ครับ
น่าจะสู้ไม่ได้นะ
เอาสู้ไม่ได้เอาแค่นี้เอาปุ๋ยนี้
<coughs> แค่นี้เขาบอกเขาบอกให้พอแล้วนะ
สิบกัน เดี๋ยวผมขอยืมไปโกทีนะเดี๋ยวผมเติมมันเอง
แมคโครต้องมาแล้วนะ ไอ้เนี่ยต้องใช้แมคโครยกกันเลยทีเดียวเชียว เอามาดูที่ว่า D-Max จะฟรีทิ้งเยอะหรือเปล่า
ร้อน
นั่งไหวอยู่นะครับ โคตรโหดอ่ะ
โอ้
ยุบแล้วนะนี่ตอนนี้เส้นทางที่วิ่งเนี่ยเริ่มยุบแล้วนะน้ำหนักกดทับเนี่ย ค่อนข้างที่จะเยอะซะเหลือเกิน รู้สึกว่าเยอะกว่ารอบที่แล้วนะ
มัน มากกว่ารอบที่แล้ว
แต่ว่าน้ำหนักก็เท่าเดิม
น้ำหนักก็เหมือนเดิม
ทลายเยอะขึ้นนะฝนตกนะฝนตก
มัน
ฝนตกแล้วทำให้ทลายหนัก ฝนตกก็ทำให้ทลายหนักแต่ถ้าโชคช้ำรักนะต้องทำไงโชเฟอร์ <laughs> ไม่ใช่ ไป
พอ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 
อ่า หอมครับ เยอะซะเหลือเกิน ต้องหามุมนะ ปวดเยี่ยวซะเหลือเกิน เดินถ่ายจนปวดเยี่ยวให้ดู
ไปครับ
ไป โอ้ยากรก เอาแล้วเอาแล้วครับเอาแล้ว งูสไลด์สไลด์
ตัวไม่
ดึงไว้ดึงไว้ แรงมันเหลือเนี่ยรถมันแรงนี่เปล่าโชเฟอร์ รถที่ว่าแรงยังแพ้ให้คนขับเลยคิดดูไอ้ยา
พ่อพ่อ
สูงนะ แปลงนี้แปลงเดียวไม่ต้องไปไหนแล้วนะครับลาน
ครับผม
เดี๋ยวฟังดูยัง ล้นไปเลยลูกพี่ ตอนนี้ไม่รู้จิ๊บขนาดไหนแล้วเดี๋ยวไปดูจิ๊บกันก่อน ดูจิ๊บสักแป๊บดีกว่า นะครับจิ๊บ นี่พอซูมไกลๆถึงมันจะกันสั่นจะทำงานไม่ดีนะ เดินไปดีกว่า นี่นะครับ ไม่ไหวนะมันซูมไกลๆแล้วเดินเนี่ยมันกล้องมันสั่นเกินนะ รอชมตรงนี้ดีกว่า เรียบร้อยแน่นๆสามคันนะนี่ หนึ่งสองสามคันที่สี่นี่ครับ โอเคคลิปนี้มาด้วยกันนะเดี๋ยวไปดูอีกคันนึงตัดเป็นอีกคลิปนึงดีกว่า ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม